อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการรีวิวตัวละครนางเงือกน้อยนะครับผมหรือว่าแม่มดสมุทรของเรานะครับผมเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟมานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครแม่มดสมุทรนะครับผมก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับผมขอเกริ่นไว้ก่อนละกันเนาะว่าแม่มดสมุทรนะครับเป็นตัวละครที่ผมบอกได้เลยว่าน่าจะเก่งได้แค่อย่างเดียวนะครับผมและโหดมากๆอย่างเดียวเลยนะครับผมก็คือโหมด วี สิบ สิบ นะครับผมหรือว่าไอคนปะทะกันอ่ะสิบ สิบอะครับผมเออซึ่งผมดูนะครับผมจากเซิร์ฟจีนคนที่ใช้งานนะครับผมคือโหมด ห้าห้า นะครับผมไม่ค่อยมีคนเล่นเลยรวมถึงเออพวก dungeon ต่างๆนะครับแทบไม่มีคนใช้งานเลยนะครับผมและผมได้ไปถามมานะครับเขาบอกว่าเรื่องการใช้ skill นะครับอาจจะช้าไปนะและส่วนตัวของผมนะครับได้ลองไปเล่นในการตีแหวนแล้วเพราะว่าตัวละครนี้มีรถเกาะใช่ไหมผมคิดว่าอาจจะ work หรือเปล่าถ้ามาเล่นกับจูจูชิงนะครับผมแต่ลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะทุกคนนะมันเหมือนเดิมเลยก็ว่าได้นะครับแทบไม่มีความต่างเลยนะครับผมเออและวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นนะครับผมตัวละครตัวนี้ที่พอเข้าโหมดสิบ สิบนะครับผมตัวละครตัวนี้จะเป็นเจ้าแม่ทันทีนะฮะจะเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าเก่งมากๆนะฮะ ในโหมด วี สิบ สิบ นะครับผมซึ่งเซิร์ฟจีนนะตอนนี้นะครับผมที่ผมอัดคลิปเนี่ยวันเนี้ยคือเอาง่ายๆนะครับผมเซิร์ฟจีนยังใช้งานกันอยู่เลยคือผ่านมานานแค่ไหนเซิร์ฟจีนก็ยังใช้งานกันอยู่นะครับเพราะว่า skill ของเขานะครับเป็นตัวละครที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นแบบทำ damage หมู่นะครับผมรวม stun หมู่อะไรอย่างเงี้ย ซี ซี หมู่นะครับคือมันโกงมากๆนะครับผมรวมถึง skill ที่ถ้าฝ่ายเราตายหรือฝ่ายตรงข้ามตายนะครับจะทำให้โอกาสนะครับผมฝ่ายตรงข้ามติด stun ได้อีกนะครับเออทำให้ตัวละครตัวนี้โกงมากๆนะครับผมเพราะว่าโหมดสิบ สิบนะครับตัวละครนะครับจะอยู่ในสนามเยอะมากนะครับผมเออทำให้ตัวละครตัวนี้อาจจะโชว์ประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงตัวละครตัวนี้นะครับผมมีทั้งลดร่างจริงวิญญาณยุทธของเป้าหมายรวมถึงเพิ่มพลังร่างจริงวิญญาณยุทธของทีมเรานะครับผมเออนี่เลยครับผมนี่คือตัวละครตัวนี้นะครับผมและ โอ พี มากๆนะทุกคนนะ ซึ่งผมเนี่ยต้องอธิบายกันก่อนนะครับผมว่าทำไมถึงเรามารีวิวในรหัสนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาปั้นสุดมากๆนะครับผมเราจะได้เห็นแบบว่าประสิทธิภาพที่แท้จริงของตัวละครแม่มดสมุทรเนาะเพราะว่ารหัสของเรานะครับต้องขอบอกไว้เลยว่าเราแทบไม่ได้ปั้นเลยนะครับผมเพราะว่าผมสุ่มไปแค่เอาการันตีและแทบไม่ได้ปั้นเพราะว่าผมเป็นคนที่อย่างที่ทุกคนรู้จักผมนะครับไม่ค่อยเล่น arena เท่าไหร่นะครับและตัวละครตัวนี้นะครับต้องเล่น node ใน arena นะเลยผมไม่ได้ทำการเออสุ่มแม่มดสมุทรนะครับหรือว่าปั้นแม่มดสมุทรอะไรมากมายนะทุกคนนะเลยถ้าผมเล่นในรหัสตัวเองอาจจะโชว์ประสิทธิภาพได้ไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคนนะเลยอาจจะไม่เห็นภาพอะไรประมาณนั้นเลย และวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับรหัสดีรหัสเดิมนะครับผมชื่อว่านักแสดง เอ วี นะครับผมเออต้องขอบคุณเขาอย่างยิ่งเลยขอบคุณมากๆอย่างยิ่งจริงๆนะครับผม
是大海的
และก็ต้องมีคนถามผมแน่นอนนะครับว่าที่บอกว่าตัวละครตัวนี้เก่งสิบ สิบอะจริงหรือเปล่านะครับผมต้องลองให้ทุกคนลองไปเล่นดูนะครับทุกคนนะอันนี้ไม่รู้ว่าใช่ผมคนเดียวหรือเปล่านะครับพอผมไปตีคนที่มีนางเงือกสมุทรแต่ผมไม่มีใช่ไหมผมแพ้เว้ยเออเพราะว่านางเงือกสมุทรของเขานะครับแบบว่าโหดมากๆนะทุกคนนะคือผมไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะผมหรือเปล่านะครับผมแต่เพื่อนๆสามารถลองคิดดูดีๆนะครับผมตอนที่ทุกคนเล่นโหมดสิบ สิบนะครับลองไม่มีนางเงือกนะกับมีนางเงือกนะครับความต่างจะแตกต่างกันมากนะทุกคนนะไม่งั้นคือเซิร์ฟจีนคงแบบไม่ติด meta มาถึงปัจจุบันนี้นะทุกคนนะไม่เชื่อลองไปดูคลิปที่เราเคยพาทุกคนไปตลอนนะครับผมโหมดของ arena ของเซิร์ฟจีนนะครับมีนางเงือกเกือบทุกทีมนะครับผมเออเพราะว่าตัวละครตัวนี้นี่คือ god จริงๆนะครับผมคือเราพูดมาเยอะมากๆแล้วสำหรับสรรพคุณของตัวละครตัวนี้นะครับผมแต่เรายังไม่ได้เจาะลึกพวกแบ่งพรสวรรค์อะไรมากมายเลยนะครับผมมาเรามาดูเรื่องพรสวรรค์กันบ้างดีกว่านะครับผมพรสวรรค์นะตอนนี้นะครับก็เน้นร่างกายอย่างเดียวเลยเอาความถึกให้กับตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับไม่ต้องเน้น damage ให้มันนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็น skill ที่เอาไว้ stun ฝ่ายตรงข้ามเออเอามายืน spam skill ฝ่ายตรงข้ามและยืนให้นานที่สุดเพราะว่าเกือบทุก skill ของเขานะครับมีซีเออแบบว่า debuff รวมถึง ซี ซี เยอะมากๆ skill ที่หนึ่งก็มีลดเกราะนะครับผม skill ที่สองก็มีมึนงงเห็นไหมครับ skill นี้นะครับผมก็จะมีลด damage ของฝ่ายตรงข้ามอีกคือลด damage เป้าหมายนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมห้าวินาทีนะฮะทำให้ความต่างอยู่ตรงนี้แหละคือลด damage ห้าวินาทีถือว่าเยอะมากๆนะครับนะครับผมความต่างนะตรงนี้นะรวมถึง buff โจมตีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสใช้ skill นู่นนี่นั่นคือมันมีโหดมากๆนะครับผมก็บอกเลยว่าแม่มดสมุทรนะครับยังไงก็ถ้าใครแบบว่าเป็นสายที่แบบ top เซิร์ฟหรือว่าเป็นสายที่เน้น arena แนะนำเลยครับปั้นไปเลยปั้นไปเลยแต่ถ้าใครไม่ใช่สายแบบว่าตี arena ผมก็ว่าข้ามได้ครับผมไม่ได้แย่แต่ถ้าไม่มีตัวละครตัวนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ยากมากๆนะครับถ้าเล่นโหมดสิบ สิบนะอุปกรณ์นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ของส้มนะครับหรือว่าอาวุธลับนะครับเขาใส่อยู่ที่ธนูแปดชีพจรนะครับผมเป็นของส้มอยู่นะฮะเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครรองนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ตัวละครหลักก็ได้นะทุกคนนะใส่เป็นทีมรองก็พอนะครับผมไม่ต้องปั้นแบบให้สุดเวอร์วังอลังการมากมายนะฮะเพราะว่าทีมหลักของเรานะครับจำเป็นแค่เอาไปเล่น dungeon ต่างๆนะครับแต่ตัวละครตัวนี้คือทีมรองที่เอาไว้ใช้แค่โหมดสิบ สิบนะครับประมาณนี้เลยมาเราจะมาตีให้ทุกคนดูละกันนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมเขาได้เหลือให้ผมนะครับผมมาสามรอบกันเลยแบบว่าตีกันเมามันแน่นอนนะครับผมตีแบบว่าเมาหมัดแน่นอนนะครับซึ่งทีมแรกนะครับผมก็เหมือนกับที่เราเคยรีวิวไปนะครับก็จะมีถังซานนะครับผมจูจูชิงนะครับปากกาเป้านะครับอาอินแล้วก็ไต้มู่ไปนะครับทีมที่สองนะครับหรือว่าทีมรองนะครับก็จะมีปีปีตงแม่มดสมุทรตู่กูโปนะครับเสี่ยวอู่แล้วก็ถังเทียนนะครับผมก็จะเป็น damage ล้วนเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตีกันเลยละกันนะครับผมสำหรับทีมนี้นะครับผมมา เริ่มเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหพลังต่างกันมากครับทุกคนผมบอกเลยว่าเละครับผมช็อตนี้ น่าจะโดนเป็นต้มยำกุ้งแกงพะแนงแน่ครับผมช็อตนี้น่าจะหายแบบเรียบร้อยครับผมโอ้โห แม่มดสมุทรแทบไม่ได้ฉายงานอะไรเลยครับผมจบแล้ว <laughs> แม่มดสมุทรยังไม่ได้โชว์เลยลูกพลังต่างกันไปนิดนึงอ่ะทุกคนไม่นิดเลยโคตรเยอะเลยครับทุกคนโอเคครับผมเราได้เจอคนตึงบ้างแล้วผมพลังก็ห่างพอสมควรอยู่นะทุกคนนะเราเรามาตีกันดีกว่าว่าผมว่าจะเป็นยังไส้นะครับผม หาแม่มดสมุทรก่อนนะครับทุกคนนะตอนนี้ก็ได้ตามหาแม่มดสมุทรของข้า แม่มดอยู่ไหน อ๋อคือเรื่องที่ทีมหลักนี่หว่าเราสามเอ้าตายหมดแล้วเหรอเชี่ย เราแพ้เหรอเฮ้ยถามจริง พลังต่างขนาดนี้เราแพ้ได้อย่างไร เราแพ้ได้จังไซ เราแพ้ได้จังไซ มัวแต่ตามหาแม่มดสมุทรแต่ทีมเราเดสมอลเล่ไปแล้วครับทุกคนเออมัวแต่หาแม่มดสมุทรกูแตก อ๋อเราขอดูก่อนนะทุกคนนะทีมนี้ ก็ไม่มีแม่มดสมุทรแล้วกูจะรีวิวทำไมแม่มดสมุทรเนี่ยเฮ้ย แม่งรีวิวแต่ไม่มีโอ้โหทีมแม่มดสมุทรแต่แพ้เอออันนี้ก็แปลกเว้ย อาจจะเป็น damage หมูหรือเปล่าเนี่ยอืมอาจจะเป็นเพราะร่างสองเขาเยอะมากครับทุกคนโอ้โหพลังน้อยกว่าเราแต่ร่างสองโหดจังวะ โอ้ my god โอ้โห damage ดูทำถี่มากทุกคนดูดิโอ้โหเวอร์จังมาผมรอบที่สามนะครับผมไป เริ่มกันเลยครับผมพลังต่างกันอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับผมเราจะมาดูกันอยู่ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับทีมฝ่ายตรงข้ามนะทุกคนนะ ทีมเราก็น่าจะไหวอยู่แล้วนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้ก็คือ หาแม่มดสมุทรไม่เจอสักที ไม่ใช่แม่มดสมุทรปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ โอเคแม่มดโอเคครับผมจบเกมอีกแล้วแม่มดสมุทรหาไม่เจออีกแล้วครับผมอืม เอาเป็นว่ามารีวิวเทียงทีมแล้วกันเนาะ ปล่อยแม่มดสมุทรไปเถอะไปไหนก็ไปซะถ้ารีวิวขนาดนี้นะทุกคนนะพอมันจะจบเร็วมันก็จบเร็วจริงๆแบบทุกคนผมแบบเครียดเลยคือกำกุมขมับเลยเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยคือจบว่าจบไวโพดเลยเมื่อกี้โอ้โห ก็เอาไปง่ายๆนะทุกคนนะเข้าใจกันได้ง่ายเลยเท่ากับว่าเหมือนไม่มี gameplay ให้ดูเหมือนเดิม แต่แค่มาพูดปากเปล่าให้ละกันนะเพราะว่าข้อมูลนี้มาจากคนที่เล่นเซิร์ฟจีนละกันโอเคไหมว่าตัวละครตัวนี้นะครับเก่งโหมดสิบ สิบมากๆนะครับผมสามารถเอาไปเล่นกันได้และถ้าไม่เชื่อนะครับผมลองไปกอดูคลิปก่อนๆได้นะครับเพราะว่าเราเคยไปตะลุมบอลนะครับผมหรือว่าพาไปตะลุยนะครับผมของโหมดสิบ สิบในเซิร์ฟจีนมาแล้วว่าแม่มดสมุทรนะครับอยู่ในทีมทุกทีมนะครับผมเกือบทุกทีมอ่ะไม่ทุกทีมหรอกมีสิบทีมก็ให้แปดทีมแล้วกันสำหรับแม่มดสมุทรอยู่ในทีมนะทุกคนนะ เรื่องที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ติด meta นะครับก็ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่ามันมีหลาย skill มากๆนะครับที่สามารถหยุดฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมคล้ายๆกับถังซานนะครับแต่ที่ดีกว่าก็คือมัน stun นานด้วยนะครับผมรวมถึงมี skill ที่ลดร่างจริงวิญญาณยุทธได้รวมถึงเพิ่มร่างจริงวิญญาณยุทธได้และไฮไลท์ก็คือ skill ที่สามนะครับที่สามารถลดพลังโจมตีนะครับหรือว่าลด damage เป้าหมายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าวินาที ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับตีเราได้โคตรเบานะทุกคนนะหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้หาย สามเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะสามสิบนะทุกคนนะโอเคคลิปก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับนางเงือกหรือว่าแม่มดสมุทรของเรานะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์นะครับผมและกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะฮะ ก็ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับผมแม่งไม่ได้รีวิวเลยสำหรับแม่มดสมุทรนะฮะเพราะว่าแม่มดสมุทรไม่ได้โชว์หาอะไรเลยครับผมตายก่อนตลอดเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครอยากดูแม่มดสมุทรของเซิร์ฟจีนคอมเมนต์ไว้เลยละกันเดี๋ยวผมพาไปดูโอเคไหมคอมเมนต์ไว้เลยครับผมถ้าคอมเมนต์เยอะเดี๋ยวเราพาไปดูเลยในแม่มดสมุทร เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟของเรานะครับผมแม่มดสมุทรทีมของเขาเจอพลังต่างกันมากนะครับผมไม่ได้โชว์เลยครับแม่มดสมุทรนะครับโอเคแล้วเจอกัน
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.